ปิดอันนี้ก่อนเนาะนี่น้องแนนหรือไง
เราใช้เป็นหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเพราะมันเดือดแล้ว
ของบ้านคุณหรือเปล่าคะเนี่ย
บ้านสามีค่ะ
จะย่างใจจริงย่างแค่ตัวเดียวไง
เอา
ลองก่อนไง
ลองก่อนไงว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเตาเนี่ย
ได้
อันนี้เผาหลอกนะ
พอลอง
เผาจริงกันกองนู่นค่ะเออเจ๊กินแล้วเจ๊ มา อาเอฟอาคนละตัว เอฟตัวเล็กเนาะ
อุ้ยตัวเล็ก
เอามาเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ไปไป
ไป
ว้ายว้ายว้ายหัวกู มงกุฎกู
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nat Nan Story นะคะ วันนี้มากินข้าวบ้านพี่ปอง
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วเนาะ
ครับ ดีเรียบร้อยครับ
มี มีเยอะมากหลัก
เยอะมากครับเนาะ
เออ ก็จะเป็นส้มตำสามรูปแบบ
ใช่
แล้วก็ซุปหน่อไม้มั้ง
ต้นไม้
อืม
นี่ฝีมือพี่แจง
อืม
แจงทำครับอร่อยมาก
เอออร่อย พักตอนนี้พักยกกันอยู่
เดี๋ยวต่อทะเล
สองคนอยู่ข้างนอก
ฮัลโหล
เซฮายหน่อยสิคะ
หายหน่อยสิคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ อืม รีวิวเลยครับ
อีสัส
มารีวิวอีกแล้วนะ นัดแนนแจงนัดแนนแจงนัดแนนแจงเหรอ แจงอีฟ
ไม่
พาลุยพาแดกพากินนะ
ต้อง ไม่ต้องเอาอีฟก็ไม่มีส่วนร่วม
นี่ดีเลยคะ นอนเลยฮะ
อีสานพาสวบเหรอ
แดกน้ำจิ้มไง
อย่าง
โอ้ยสิ นะคะได้ชุมแพเนี่ย
มาแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
อ้าวยังเปิดได้เหรอ
เดี๋ยว อันนี้ก็พี่ดูสด
ยังมีก๊อปยังมีก๊อปปี้อีกเหรอ อ่านี่ก๊อปกับก๊อปอ่านี่ก๊อปปี้โดยโซอ่ะ
อันยี่ห้อแรกๆเป็นโดโซะนะโดโซะหรือโดโซะ
ข้าวโปร่งข้าวโปร่งข้าวโปร่ง
โดโดโซ
อะ
อืม อะไรวะ อะไรวะ อะไรเป็นหัววะ โอ้ยเดี๋ยวสิ ฝรั่งแกล้ง ขี้ฝรั่งตกใส่หัว
คิดฝรั่ง
ขี้นก เอออืม
แน่เลย
อยู่ข้างบน
นี่ นี่
เห็นไหม
นี่นี่นี่เออ เดี๋ยวพี่ดูครับท่านผู้ชมดูสิเนี่ยเห็นไหมล่ะ ฝรั่งตัวเป็นๆเลยเนี่ย
ฝรั่งตัวเป็น
เป็นเลยเนี่ยเป็นตัวเลยดูสิคะ
ฝรั่งสด
ฝรั่งสดนะคะเพลงอะไรนะซุปเปอร์วาเลนไทน์ แจ้งค่ะ แจงค่ะหนูชื่ออีแจงมากับโบละมากับกับอีบ
อีฟทีนี้
อีเดียว
อย่า อย่า
เนี่ยสายโซเชียลเนี่ย
อืมแต่เราเที่ยวนู่น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
เนี่ย
หน่อยอ่ะเริ่ม
นี่คืออะไรน้องแนนเนื้อภาษาไอซ์แลนด์ว่าไงฮะ
ภาษาไทยนี่แหละ
อ่ะไทยค่ะไทยก่อนตามด้วยไอซ์แลนด์อ้าว
อันนี้หมูอ่ะพี่ปองพูดหมู
หมู
สวีนา
สวินน่ะ
เขียดสวีนาเขียด
เขียด สวินลาเขียด
อันนี้อันนี้อะไร
พุนพุนสู
กิ้วสุ
พิลซิช
พุนสู
พิลซิช
กิ้วสุ
พุนสูโอ้ยดูลิ้นเจเนาะเฮ้ยลิ้นเป็นทองม้วนเลยนะจริงๆจริงๆพินสูค่ะไหมล่ะ อ้าวพานอันนี้อะไรกันไงนี่อะไรคะ นี่ตัวอะไรตัวเป็นๆเนี่ย
กุ้งค่ะ
อืม ในกุ้ง เดี๋ยวเราจะมาย่างกุ้งอันนี้กันนะคะ
มาจากเวียดนามราคา
ค่ะ ราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ โครนา
ตีเป็นเงินไทย
ดีเป็นเงินไทยประมาณ
พัน
ประมาณ
ห้า
สี่
เท่าไหร่
ร้อยกว่า
เท่าไหร่นะ
เกินเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยกว่าบาท
เออประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
แพงไหมครับ
กี่ตัว
แพงเนาะเหมือนว่า
ก็ไม่ได้บอกว่าแพง
ไม่ได้แพง
อ่า
ลองชิมก่อนค่อยดูว่ามันแพงไม่แพง
เนาะลองชิมดูน้องแนนเนาะ
เพราะมันก็มีหลายตัวอยู่ก็ตกโลนึง
เพราะพี่ปองเคยได้กินเลยอ่ะ
อันนี้
ตัวกุ้งเนาะ เพื่อนเพื่อนบางคน ไอ้เหี้ยเลยโซโซลี่ค่ะโทษตายแล้วเซ็นเซอร์นะ เฮ้ยสงวนนะคะ เพราะว่าตกใจค่ะมันมัน
มันหลุด
หลุดหลุดค่ะหลุดจริงๆค่ะ
ด้านนอก
แบบบ้านนอกเลยนะคะ
กำพืชอะค่ะอุ้ยอุ้ยขอโทษนะคะกำพืชออก
สันดานค่ะออกเลยนะดูดิ กล่องเปิดไม่ออกเลยเจ๊
เอาช่วยกันช่วยกัน
โอ้โห เจ๊ไม่รู้
นี่มันติดอีกด้านหนึ่ง
อืม
วางมีดบาด
จะได้กินไหมคะ
มาแล้วค่ะดูสิโอ้ย Happy birthday
อู
กุ้งลาย้เสือนี่หว่า
กุ้งแม่น้ำ
โอ้ยดูสิ
แม่น้ำสีฟ้า
แม่น้ำเหรอเออแม่น้
เออ
เออดูสิ
กุ้งแม่น้ำสีฟ้าเลยครับดูสิ
ำกุ้งกามกรามนั่นน่ะ
กุ้งฟาร์ม
อื
โอ้ตัวใหญ่นะ
ม หอมทะลุจอเลยนะคะ
ยังไม่ทันย่างของ
เฮ้ย
ยังไม่ทันย่างยังหอมยั่วยวนน้ำลายขนาดนี้นะครับเพื่อน
เดี๋ยวพี่ปองจะย่างกุ้งให้เรากินนะคะ
ระดับน้ำ
รอดูรอดู
มาแล้วค่ะ
อ่า
ปองไอ้นี่อะไรเนี่ย
กุ้งดิ้นตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรนะคะ
เนี่ย
ที่กองน้ำค่ะ กุ้งใช่ไหมคะ
มีไส้กรองฟิลเตอร์
ตัวเป็นๆยังแข็งอยู่ใน
ไส้กรองรถ
อุ้ยยังแข็งแน่เลยตัวนี้เนาะ
คล้ายๆไส้กรองรถ
แข็งนี้เราจะย่างไหม
เนี่ย
ไม่น่าใช่
ตัวนี้มีตัว
ป่ะใช้เรือ
ไส้กรองรถ
ที่มันล้นออกมา
ใช้น้ำนี่ใส่กระป๋องเหรอ
ตรงไหน
นะคะขออนุญาตใช้มือเนาะนิดนึง
อ่า
มั้งไม่รู้ดิ
เนี่ยค่ะ
ไหนขออนุญาต
แต่มัน
ตัว
ใช้
เหมือน
ใหญ่ๆไหมคะ
มือ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
ใช้ตีนคีบก็ได้นะคะไม่เกี่ยง
หน้าตากุ้งก็จะ
ถ้าไม่มีกล้องนะคะก็ใช้ตีนไปแล้ว
ค่ะ ก็จะ
อืม
อ่า
เอาเข้ามา อุ้ย
เอาเขามาอาบแดด
ยังไม่ละลายเลย
อาบแดดค่ะเพราะตอนนี้หน้าร้อน
อ่า
อาบแดดนิดนึงเห็นไหมล่ะคะอ้าว เดี๋ยวรอนะจ๊ะสตาร์ทเครื่องก่อนแดด
สตัก
สตาร์ทเครื่องนะคะ
โอ้ยมันนอกเลย
ได้แล้ว เตาหรืออะไรเนี่ย เย็บเตาเอาถ่านมาสิถ่านผสมมาสิ
ผ่าอะไรก็เขาใช้แก๊ส
มันต้องเปิดถังแก๊สอ่ะ
ลวกหน้าฉันน่ะเลย เดี๋ยวถ่านสิ อุ้ยพี่ว่าต้องปิดอันนี้ก่อนเนาะ นี่น้องแนนหรือไง
เราใช้ไปหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเพราะมันเดือดแล้ว
ของบ้านคุณหรือเปล่าคะเนี่ย
บ้านสามีค่ะ อีเจ๊
มันก็ร้อนอยู่ไม่ใช่เหรอน่ะ
ร้อนฉันก็เมาส์มอยไปงั้นแหละเออ
เธอก็เอา
เมาเมาส์มอยมอยน้ำไปไม่ได้
เธอก็ระวังทีเดียวเธอก็เอากุ้งไปวาง
น้ำเหลืองก็แตกตุ๊บตับตุ๊บตับไปแล้วนะน้ำในกระเพาะน่ะเห็นไหมครับนี่
อ่า
เอากุ้งมาวาง
เห็นไหม
เฮ้ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วไหม
เธอวะ
เริ่มเปลี่ยนสีเห็นไหมดูสิ
เฮ้ย
ไวมากเลยนะฮะดูสิ
แล้วจะย่างใจจริงย่างแค่ตัวเดียวไง
เอา
ลองก่อนไง
ลองโกรธไงว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเตาเนี่ย
ได้ได้
อันนี้เผาหลอกนะฮะ
พอลอง
เผาจริงเลยกองนู่นค่ะเออนี่เห็นไหม เผาจริงอันนี้ต้องลวกน้ำร้อนหรือเปล่าแน่หรือว่า
ทำไมพิธีกรหัวนมตั้งจังคะ
เอาไปละลายน้ำก่อนไหม
โอ้ที่ว่าหน่อยน้ำลาย
ตอนเสียวตลอดเวลา
เออแดงละตัวก็จะแดงเหมือนฝรั่งแล้ว
อ่ะมาละมาแล้วค่ะมาแล้ว
ฝรั่งละค่ะดูสินะคะ รอยหน้ารอยตาให้ดูนิดนึงค่ะดูสิ
โอ้โหควันพุ่ง
โดนน้ำแบบไอซ์แลนด์นี่ไปเลยนะคะทั้งกุ้งทั้งคนค่ะดูสิคะ อย่าเผลอนะคะกระดูกก็ไม่เหลือนะคะดูสิเจอเป็นแดงเลยเจ๊หรือเปล่าเนาะ
เออโอ้ย
เออเดี๋ยวใกล้
เจอแค่น้ำร้อนเดียวดูสิน้องแนน
เร็วจังเลย
ไวมีเร็วนี่เนี่ยไวอ่ะไม่ถึงเลยบวบบวบบวบเดือดเลยค่ะ
ไม่ถึงห้านาทีเลย
นี่ไงค่ะ
อ่ะไปเราไปย่างต่อค่ะ
เขาถึงบอกว่าไอซ์แลนด์ทะเลอ่าดินแดนแห่งไฟและน้ำแข็งนะคะนี่ค่ะ
Lord of the Ring
เนี่ย Lord of the Ring
เอ
ไอ้แก๊ส
อย่างต่อย่างต่อ
แก๊สมอดเองเนี่ย Lord of the Ring เนี่ย
แก๊สมอด
เจ๊ แก๊สไหม้ด้วยนะเนี่ย
ตอนนี้ไม่ลืมกำเพื่อตัวเองจริง
โอ้ ย
เออมาแล้วเจ๊กินได้แล้วเจ๊มาเอาปากมาแฮะ
มาปากมันแห้ง
เจ๊เร็วๆเอาปากมันไปสูดร้อนไหมเนี่ย โอ้ย เจ๊ดูสิยัง ดิ้นอยู่เลย
ไอ้ของ หัวจี
อันนั้นนะ
กินข้าวสอง
เป็น
มาแล้ว
โอ้
โอ้ยแดงแล้วเนาะ
เอาพี่ปองก่อน
ข้างในเป็นน้ำเป็นแข็ง
ตัวในอ่ะสุกแล้วเจ๊เนี่ยเนี่ย
ดูเหมือนสุกแล้วนะ
โอ้ยไม่จูบหรอก
ครับมาแล้ว
สุกแล้วค่ะ
นะครับกุ้ง
เห็นดีนะ ตดแล้วก็หนีเหรอ
แจงปอ
เปล่า
แจงปอปลาเผานะครับนี่ไงครับ
นั่นแหละ
อืม
ได้เนาะได้แล้วเนี่ย หอมขนาดนี้ไม่ได้ไม่ได้วันไหนแล้วเนี่ย ไฟลุกไฟแบบว่าพลังไฟดีมากเลย
อันนี้ไม่ใช่ปอกุ้งเผานะปองกุ้งเผา
เพราะเปิด ปองผัวเผา ดูสิ
อ
อื
ื
ม
ม
เจ๊กินได้แล้วเจ๊ มา
อ่ะ โอ้ยเอาขาออกดิ
อ่ะเอฟมาคนละตัว เอฟตัวเล็กเนาะเอา
อีผู้หญิงตัวเล็ก
เอามาเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เห็นไปกัน
เฮ้ย
อุ้ย
ไปกันมาก็
แล้วมึงอะไรเนี่ยมึงก็เอาขาข้ามเข้าไปสิ
จะเข้าไปนั่งกิน อุ้ย
สุกยังเจ๊ เจ๊มันสุกยังเนี่ยสุกแล้วเนาะ
อ่า ไป
อันนี้เอาแล้วแนนนะครับ
ได้กินแล้วนะคะ
อ่า ทะเลทะเลขึ้นบก เห็นไหมคะ มีกุ้งแล้วก็
ว่านั่นน่ะ
เปิดได้ไหมเจ๊ ว่าได้ไอ้ไอ้
ว้ายโอ้ย
ไอ้อุ้ยว้ายว้ายว้ายหัวกู หมงกุดกู ตาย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 โอ้ย
เอาไปล้างเลยนะ
ต้องล้างแล้วคุณเนี่ย ละลายในปาก หรือเชื้อเชื้อไม่มีแล้วโคงโควิดไม่มี นี่เปิดเปิดเอ่อ เปิดหน้ากากออ้กกินได้ค่ะ
โอ เนื้อแบบ
เนื้อดูสิวู้
ขวานไม่ได้มึงจะมาเปิดทำไม
โอ้ย เปิดอะไรเนี่ยเฮ้ยเปิดอะไรกันเนี่ย
นี่ถ้าปล่อยให้มันละลายละลายธรรมชาติจะอร่อยกว่านี้นะ
แต่มันจะเด้งมันจะไม่ยืดยังไง เป็นยังยืดแต่ว่า
ยืดแข็ง
เขาทำถูกใช่ไหม
อืมอร่อยอ่ะ น้ำเปล่าเหรอ